สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกับแปะอีกครั้งนะครับในเพจแปะปากมากเหมือนเดิมเป็นประจำทุกวันนะครับก็ เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลเป็นประจำทุกๆวันอยู่แล้วนะครับก็วันนี้ก็ขอหยิบยกเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็มันเป็นความเปลี่ยนแปลงนะครับอย่างหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นกับซาดิโอ มาเน่ในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เครดิตในความเปลี่ยนแปลงนั้น จะต้องยกเครดิตไปให้กับใครนะครับตรงนี้เป็นส่วนที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเนื้อหาที่แปะจะมานำเสนอกันในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันในคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็ช่วยกันบอกกล่าวนะครับกดไลค์กดแชร์ต่างๆให้กับแปะด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับในการทำช่อง YouTube แปะปากมากนี้ต่อไปนะครับ เข้าเรื่องกันเลยนะครับในเรื่องของซาดิโอ มาเน่กับความเปลี่ยนแปลงในฤดูกาลนี้นะครับต้องบอกว่าซาดิโอ มาเน่นับตั้งแต่ย้ายนะครับจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลตอนนี้นะครับเขาเปลี่ยนตำแหน่งเป็นครั้งที่ 3 ในฤดูกาลแล้วนะครับจำกันได้ไหมครับการย้ายเข้ามาในปี 2016 ซาดิโอ มาเน่ถูกจับปักหลักนะครับให้อยู่ในตำแหน่งกองหน้าตัวริมเส้นด้านขวานะครับแล้วก็เล่นอยู่ได้แค่ปีเดียวนะครับการมาของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับในปี 2017 ทำให้โม มายึดในตำแหน่งหน้าขวาของทางด้านซาดิโอ มาเน่ไปทำให้มาเน่นะครับต้องปรับไปเล่นเป็นหน้าซ้ายแทนนะครับแล้วก็กลายเป็นกองหน้าชุดที่ลงตัวนะครับที่สุดในประวัติศาสตร์3กองหน้าลิเวอร์พูลชุดหนึ่งเลยทีเดียวนะครับโดยมีโรแบร์โต ฟิมิโนปักหลักอยู่ตรงกลางเท่านั้นเองนะครับก็ทำให้ลิเวอร์พูลนั้นประกาศศักดานะครับขึ้นมาเป็น ทีมที่น่ากลัวนะครับในเรื่องของแผนเกมรุกในระดับยุโรปนะครับแล้วก็ผ่านไปแต่ละฤดูกาลนะครับลิเวอร์พูลก็ค่อยๆกอบโกยความสำเร็จขึ้นมาจากการเล่นในระบบ3กองหน้าของลิเวอร์พูลนะครับแชมป์ยุโรปนะครับสมัยที่6นะครับแชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์สโมสรโลกแชมป์ซุปเปอร์คัพต่างๆพาเลทเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลนะครับหลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลเอง ก็ประสบกับปัญหาในฤดูกาลที่แล้วนะครับนอกจากเรื่องของปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นแล้วนะครับยังมีปัญหาเรื่องการฟอร์มตกของในตำแหน่งกองหน้าทั้งโรเบโต ฟิมิโนแล้วก็ซาดิโอ มาเน่นะครับโดยเฉพาะซาดิโอ มาเน่นั้นเจ้าตัวเองออกมายอมรับเลยว่าเป็นฤดูกาลแห่ง ความผิดหวังของเขาเลยนะครับเขาไม่เคยเล่นแย่ที่สุดในตลอดชีวิตนักเตะมาเท่ากับฤดูกาลที่แล้วเลยนะครับเขาจึงตั้งมั่นนะครับตั้งเป้าใหม่นะครับสำหรับฤดูกาลนี้ว่าเขาจะกลับมา แจ้งเกิดนะครับเขาจะกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่ง แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือซาดิโอ มาเน่ก็ทำได้ดีขึ้นจริงๆนะครับแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการทำผลงานได้ยอดเยี่ยมเหมือนกับในช่วงหลายๆปีแรกที่เขาย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับก็หลายคนอาจจะมองว่าการวิ่งการจับจังหวะการกระชากลากเลื้อยของมาเน่ดูเหมือนจะตกลงไปนะครับ จนกระทั่งนะครับลิเวอร์พูลเริ่มมีดิโอโก้โชต้ามาจังหวะนั้นก็กลายเป็นว่าโชต้าถูกมองว่าอาจจะมาปักหลักแทนในตำแหน่งมาเน่หรือเปล่าครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่าตำแหน่งที่วูฟแฮมตันของทางด้านดิโอโก้โชต้าเขาเล่นหน้าซ้ายนะครับหลายคนก็มองว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ท้ายที่สุดก็ยังไม่ใช่นะครับเพราะว่าโดยส่วนใหญ่แล้วดิโอโก้โชต้าถูกจับไปเล่นเป็นตำแหน่งหน้าเป้าให้กับลิเวอร์พูลมากกว่าก็อาจจะมีการสลับตำแหน่งกันในระหว่างเกมบ้างก็ตามนะครับจนกระทั่งลิเวอร์พูลนะครับไปคว้าลุยดิอาสมาเมื่อตลาดเดือนมกราคมที่ผ่านมา นั่นแหละครับค่อนข้างชัดเจนเลยว่าทุกคนมองว่า ดิอาสนี่แหละครับอาจจะเข้ามาทับในตำแหน่งของซาดิโอมาเน่แล้วมาเน่เองเนี่ยจะอาจจะเป็นคนที่เดือดร้อนในการหลุดออกจากตำแหน่งนะครับเพราะว่า ดิอาสนั้นก็กลายเป็นผู้เล่นนะครับที่มาในช่วงจังหวะเดียวกับที่ซาดิโอมาเน่นะครับเพิ่งกำลังจะกลับมาจากการเล่น ฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพพอดีนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเมื่อหลุยส์ดิอาสนะครับได้ถูกจับปักหลักลงในตำแหน่งหน้าซ้ายจริงๆแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าซาดิโอมาเน่นะครับ มีการถูกปรับตำแหน่งเป็นครั้งที่3นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั่นก็คือการถูกจับมาเล่นเป็นหน้าเป้าให้กับลิเวอร์พูล ผลปรากฏว่า มันดีเกินคาดครับเพราะว่าซาดิโอมาเน่นะครับสามารถที่จะ รับผิดชอบหน้าที่ในตำแหน่งหน้าเป้าของตัวเองได้อย่างดีนะครับการทำประตูของเขานั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องและแต่ละประตูที่เขาทำได้เป็นการทำประตูสำคัญสำคัญให้กับลิเวอร์พูลแทบทั้งสิ้นเลยนะครับซาดิโอมาเน่เป็น นักเตะที่มีความเร็วสูงนะครับแล้วก็ไม่แปลกที่เขาจะถูกจับตัวเล่นเป็นตัวกระชากลากเลื้อยแต่เมื่อเขามาเล่นในตำแหน่งหน้าเป้านะครับดูเหมือนวิญญาณเพชฌฆาตนะครับที่ดูขาดหายไปมันกลับมาสู่ตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาใช้จังหวะไม่เปลืองเหมือนตอนที่ ไปเล่นอยู่หน้าซ้ายแล้วมีโอกาสกระชากมีโอกาสวิ่งสอดเข้ามาเพื่อทำประตูแล้วมักจะพลาดมากในระยะหลังๆ แต่เมื่อมาเล่นในตำแหน่งหน้าเป้า กลายเป็นว่าซาดิโอมาเน่นะครับกลับมาเฉียบขาดอีกครั้งหนึ่งตรงจุดนี้นะครับต้องยอมรับว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมของทางด้านเจอร์เก้นคล็อปนะครับที่กล้าจะสลับตำแหน่งนะครับทั้งที่มีดิโอโกโชต้าในช่วงนั้นก็ถือว่ายังอยู่ในช่วงฟอร์มการเล่นที่ยิงประตูได้อย่างสม่ำเสมอด้วยเหมือนกันนะครับถามว่าซาดิโอมาเน่ฮอตไม่ฮอตอันนับตั้งแต่เดือนเมษายนนะครับที่ผ่านมาเขายิงให้ลิเวอร์พูลไปแล้วถึง7ประตูนะครับก็ถือว่าเขา พิสูจน์ตัวเองให้เห็นว่าไม่ว่าการเล่นในตำแหน่งหน้าขวา ไม่ว่าการเล่นในตำแหน่งหน้าซ้าย หรือถูกจับมาเล่นในตำแหน่ง ศูนย์หน้าตัวเป้าตรงกลางก็ตาม เขาสามารถตอบโจทย์ให้กับเจอร์เกนคล็อปได้เสมอนะครับ การเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าของซาดิโอ มาเน่ไม่ได้ทำดีเฉพาะการจบสกอร์นะครับ เราจะสังเกตเห็นได้ว่า ซาดิโอ มาเน่เมื่อได้ตำแหน่งหน้าเป้า เขาพยายามจะเล่นเป็น false nine ให้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ด้วยการขยับลงมานะครับ ขยับลงมาต่ำเพื่อจะมาเชื่อมเกม แล้วก็พยายามจะวิ่งฉีกสลับตำแหน่งกับดีอาร์สบ้างกับซาดิอาโมซาร่าบ้าง เขาทำได้ค่อนข้างจะเนียนนะครับ แล้วดูเหมือนว่าหลังจากที่เขาเริ่มกลับมายิงประตูได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็กลายเป็นว่า ความมั่นใจต่างๆนะครับ มันถูกพกกลับมาเต็มตัวเขาอีกครั้งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นการไปเล่นในศึกฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ หรือการไปคว้าแชมป์นะครับฟุตบอลแอฟริกันเนชั่นคัพกลับมา ดูเหมือนว่าจะเป็นการสูบพลังนะครับ การเติมพลังอย่างยอดเยี่ยมให้กับซาดิโอ มาเน่แล้วก็กลับมาเล่นในตำแหน่งหน้าเป้าให้กับลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงในช่วงไม่กี่เดือนหลังนี้เองนะครับ หลังจากหลังปีใหม่มา ซึ่งจะมาเห็นมาเน่เล่นในตำแหน่งหน้าเป้าในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้นะครับต้องยกความดีความชอบทั้งหมดให้กับเจอร์เก้นคล็อปนะครับ เพราะว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เขากล้าจะปรับบทบาทของนักเตะซูเปอร์สตาร์ในทีมนะครับ แล้วก็สามารถที่จะหมุนเวียนนักเตะได้อย่าง ดังใจเขาเลยนะครับซาดิโอ มาเน่แม้ว่าในช่วงหลังจะถูกจับลงมาเล่นเป็นตำแหน่งหน้าเป้านะครับ แต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ ที่ ลิเวอร์พูลเริ่มจะพักลุยดิอาสบ้างในบางนัดนะครับ มาเน่กลับไปเล่นในตำแหน่งหน้าซ้าย แล้วก็ให้ดิโอโกโชต้ามารับผิดชอบในตำแหน่งหน้าเป้าอีกครั้งหนึ่ง มาเน่ก็ดูเหมือนจะมีความกระฉับกระเฉงนะครับ ได้รับอานิสงส์จากความมั่นใจที่เขามีในระยะหลังนี้อย่างต่อเนื่อง ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในการปรับแผนเล่นกองหน้าของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างจะลงตัวนะครับ จำได้ไหมครับเจอร์เกนคล็อปนี้ทำไมถึงได้รับเครดิตในเรื่องนี้นะครับเจอร์เกนคล็อปเคยปรับ ให้โรเบโต ฟิมิโนนะครับที่เล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับหลังจากเขาเข้ามาทำงานเขาปรับให้ บ๊อบบี้นะครับเป็นรับผิดชอบในตำแหน่งหน้ากองหน้าศูนย์หน้าหมายเลข 9 แล้วกลายเป็นว่าบ๊อบบี้นี่นะครับได้รับการยอมรับว่าให้เป็น false nine เบอร์หนึ่งของโลกเลยทีเดียว นี่ก็คือความใจกล้าของทางด้านเจอร์เกนคล็อปในการที่จะปรับนะครับ ให้ลิเวอร์พูลนะครับมีความลงตัว อีกอย่างหนึ่งนะครับโรเบโต ฟิมิโนนอกจากจะกลายเป็นนักเตะ false nine ที่ดีแล้วนะครับ ยังกลายเป็นว่าเขาสามารถที่จะ กลับมารับผิดชอบในตำแหน่ง มิดฟิลด์ตัวรุกในบางจังหวะถ้าหากลิเวอร์พูลนะครับลึกปรับมาเล่นระบบ 4-2-3-1 เขาก็ยังใช้งานทางด้านโรเบโต ฟิมิโนจากความสามารถที่บ๊อบบี้มีอยู่ในตัวได้เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือสิ่งหนึ่งที่มันพิเศษสำหรับเจอร์เกนคล็อปที่ ได้รับการยอมรับจากทางด้าน แฟนบอลนะครับหรือผู้ สันทัดกรณีทางด้านเกมฟุตบอลว่าทำไมเขาถึงถูกนะครับให้เป็น กุนซืออันดับต้นๆของโลกอีกเคสหนึ่งเช่นเดียวกันอย่าลืมนะครับดิโอโก้โชต้าที่มาทำประตูได้อย่างเยอะๆลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างที่แปะบอกไปแล้วว่าเขาเล่นกับวูฟแฮมตันเขาไม่ได้ยิงประตูระเบิดเถิดเทิงแบบนี้นะครับความสามารถของทางด้านดิโอโก้โชต้าคือการเล่นตัวริมเส้นที่มีความคล่องแคล่วนะครับแต่เจอร์เกนคล็อปก็ปรับให้เขามาเล่นเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าแล้วสกอร์ก็เกิดขึ้นอย่างมากมาย เราจะได้เห็นการพังประตูจากลูกโหม่งนะครับที่ดิโอโก้โชต้าทำได้อย่างต่อเนื่องผมเชื่อได้เลยนะครับว่าเจอร์เกนคล็อปเห็นจุดต่างๆเหล่านี้จากการซ้อมแล้วเขาทำให้เขาเกิดไอเดียในการปรับเปลี่ยนนะครับสิ่งต่างๆในตำแหน่งของนักเตะให้มากขึ้นนะครับมันก็กลายเป็นอานิสงส์ว่านักเตะคนหนึ่งของทีมเจอร์เกนคล็อปสามารถที่จะเล่นนะครับในบทบาทต่างๆได้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในตำแหน่งกองหน้าที่สามารถจะสลับใครก็ได้ลงมาแล้วซาดิโอมาเน่นี่แหละครับก็ทำให้คล็อปนะครับแฟนบอลเห็นว่า ไม่ว่าจะตำแหน่งไหนก็ตามเขาทำได้ดีทั้งหมดนะครับตอนซาร่าไม่มาเขาคือปีกจัดตัวหนึ่งนะครับแล้วทำประตูให้กับลิเวอร์พูลได้อย่างต่อเนื่องไปอยู่หน้าซ้ายก็ทำให้เกิดความลงตัวสมดุลระหว่าง หน้าซ้ายและหน้าขวาแล้วก็กองหน้าของลิเวอร์พูลพอมาเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าเขาก็ยังยิงประตูได้อย่างต่อเนื่องอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจับตาดูในช่วงปิดฤดูกาลนี้นะครับแว่วๆมาว่า จากผลงานที่ซาดิโอมาเน่ทำได้นะครับสัญญาที่เขาจะหมดพร้อมลักซาดิโอ โมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็โรเบโตฟิเมโนในปี 2023 จะถูกพูดคุยกันนะครับในช่วงซัมเมอร์ปิดฤดูกาลนี้นะครับเอเย่นของทางด้านมาเน่เองก็กำลังรอนะครับในเรื่องการเจรจาและเชื่อว่าน่าจะมีการคุยกันไปส่วนหนึ่งแล้วล่ะบทสรุปอาจจะอยู่ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแว่วๆนะครับว่าค่าเหนื่อยอาจจะถูกเรียกไปถึง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยทีเดียวก็ ตรงจุดนี้ถ้าถือว่าซาดิโอมาเน่พิสูจน์ตัวเองได้ขนาดนี้เท่าไหร่ก็จ่ายไปนะครับเพราะว่าเขายังมีประโยชน์อยู่ในทีมของลิเวอร์พูลชุดนี้อยู่นะครับนี่ก็คือ ความยอดเยี่ยมของทั้งเจอร์เกนคล็อปและซาดิโอมาเน่นะครับที่ถูกปรับบทบาทถึง3ครั้งนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในสโมสรลิเวอร์พูลนะครับสำหรับคอบอลนะครับที่ตามหาเว็บที่มั่นคงจ่ายตรงไม่ช้านะครับค่าน้ำสูงเสียดฟ้าผมขอแนะนำยูฟ่า800นะครับเว็บที่อยู่คู่กับสายกีฬามานานแล้วคุณจะลืมที่อื่นไปเลยย้ำนะครับยูฟ่า800จำง่ายๆแค่800นะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมฝากกด Subscribe นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับFacebook แปะปากมากแล้วก็ช่อง YouTube แปะปากมากด้วยครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ